สบายดี LT Vision สถานกงสุลใหญ่สะหวันนะเขต จัดกิจกรรมอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ณ วัดพระธาตุอิงฮัง เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต ร่วมกับภาคเอกชนไทยในแขวงสะหวันนะเขต นำโดยท่านอธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่ นายประสงค์ปิ่นวิเศษ ผู้อำนวยการด้านบริหารสำนักงานบริษัทน้ำตาลมิตรผลลาว นายสนิทเหมพันธ์ รองประธานและผู้จัดการโรงงานบริษัทนิคอนลาว และหัวหน้าผู้แทนบริษัทเอกชนและสปป.ลาวเข้าร่วมครับ โดยการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธาตุอิงฮัง แขวงสะหวันนะเขต กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วยการทาสีกำแพงพระธาตุอิงฮังรอบนอก ด้านทิศตะวันออก การทำความสะอาดและเก็บขยะบริเวณโดยรอบวัดพระธาตุอิงฮัง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วม และความร่วมมือร่วมใจของภาคเอกชน ชุมชนไทยในแขวงสะหวันนะเขต ในการบูรณะกำแพง และบำรุงรักษาศาสนสถานสำคัญของแขวง รวมทั้งช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติของแขวงสะหวันนะเขต ภายหลังการเปิดประเทศของสปป.ลาว เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายลง อันหนึ่งครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานขึ้น เพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และการทำความดีด้วยหัวใจเพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ให้มีความเจริญ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวร นอกจากนี้ยังเป็นการสืบทอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงเห็นความสำคัญของความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี